สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอริยา อำนวยพร รหัส หกห้าศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ดิฉันได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชา อี เอ็น จี สี่เก้าศูนย์ ค่ะ ซึ่งวิดีโอนี้ได้รวบรวมวิดีโอและรูปภาพตลอดการทำงานที่สนามบินดอนเมือง สายการบินไทยไลออนแอร์ ดิฉันเข้ามาฝึกตำแหน่งนี้ในตำแหน่ง Passenger Service ค่ะ ทำหน้าที่เช็คอินทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะ ซึ่งเคาน์เตอร์ไทยไลออนแอร์จะอยู่ที่ชั้น สาม อาคาร สอง row สิบเอ็ด ถึง row สิบสอง นะคะ หน้าที่นี้คอยแนะนำหรือไกด์ให้ผู้โดยสารทำการเช็คอินด้วยตัวเองค่ะ หรือเรียกว่า Self Check In ค่ะ โดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสำหรับการเช็คอินในประเทศนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะถามผู้โดยสารว่าเดินทางไปที่ไหน ถ้าผู้โดยสารตอบว่าเดินทางไปที่ไหนแล้ว ให้เราถามว่ามีหมายเลขการจองมาไหม ส่วนถ้าท่านไหนที่ไม่มีหมายเลขการจองมา เราสามารถดูเลข flight แทนหมายเลขการจองได้ค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะที่เราจะต้องถามและจำเป็นต้องถามมากๆด้วยก็คือ ผู้โดยสารมีกระเป๋าโหลดสัมภาระหรือเปล่า ถ้าผู้โดยสารไม่มีกระเป๋าโหลดสัมภาระ เราจำเป็นต้องติดแท็กกระเป๋าให้ค่ะ แต่ถ้าท่านไหนที่มีกระเป๋าโหลดสัมภาระต้องเข้าไปที่เคาน์เตอร์ row สิบเอ็ด กับ row สิบสอง นะคะ ได้ทั้งสอง row เลยค่ะ ในกรณีที่ผู้โดยสารโหลดกระเป๋า มี power bank หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือของต้องห้ามต่างๆ Security จะให้มารับสิ่งของได้ที่ที่ตรวจสัมภาระนะคะ อันนี้จะเป็นภาพและวิดีโอเกี่ยวกับการทำงานของดิฉันนะคะ
And real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling.
ส่วนการพูดภาษาอังกฤษนะคะ ดิฉันไม่ได้พูดแค่ภาษาอังกฤษนะคะ ดิฉันพูดจีนกับอังกฤษค่ะ ดิฉันก็ไปฝึกภาษาจีนมาด้วย แล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ แต่ส่วนมากที่ดิฉันได้พูดในแต่ละวันก็คือภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าดิฉันทำฝั่ง International นะคะ ดิฉันก็จะพูดจีนค่อนข้างเยอะมากกว่าอังกฤษด้วยซ้ำไป แต่อังกฤษก็จะเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคนจีนส่วนมากก็จะพูดอังกฤษไม่ค่อยได้ ดิฉันเลยต้องไปเรียนเพิ่มเติมมานิดนึงค่ะสำหรับภาษาจีน ส่วนภาษาอังกฤษนะคะ ดิฉันได้ใช้ทุกวันเลยค่ะ เกือบทุกเวลาด้วย หน้าที่ของการโหลดกระเป๋านะคะ คือดิฉันจะต้องลงไปใต้ท้องเครื่องบินแล้วถามผู้โดยสารว่า ผู้โดยสารมีแบตเตอรี่หรือ power bank หรือเปล่า ในรูปนี้คือเคาน์เตอร์เช็คอินนั่นเองค่ะ อันนี้คือ row สองนะคะ
Sometimes sour, sometimes
ส่วนอันนี้คือเคาน์เตอร์เช็คอินเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้จะเป็น row สามนะคะ เช็คอินได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องขายตั๋วหรือว่าซื้อกระเป๋าสัมภาระเพิ่มนะคะ อีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญของตำแหน่ง Passenger Service นะคะ ก็คือการเข้า gate นั่นเองค่ะ หน้าที่ที่สำคัญของการเข้า gate อีกอย่างหนึ่งก็คือการโหลดกระเป๋าค่ะ ดิฉันต้องไปโหลดกระเป๋าในใต้ท้องเครื่องบินค่ะ กรณีแบบนี้เขาเรียกว่าชั้นวางในเครื่องบินนั้นเต็มแล้วค่ะ จึงจำเป็นต้องโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่องบินนะคะ สำหรับ gate นะคะ ประตู gate จะปิดก่อน ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าดิฉันได้ทำ gate inter นะคะ หรือเรียกว่า International ค่ะ จะมีฝั่ง International และฝั่ง Domestic นะคะ ถ้าดิฉันได้ทำฝั่ง Inter นะคะ ดิฉันสมมุติว่ามีผู้โดยสารไปหางโจวนะคะ ดิฉันต้องตะโกนว่า any passenger go to หางโจว หรือตะโกนว่าหางโจวหายโยมา การที่ดิฉันได้มาฝึกงานที่สถานที่นี้นะคะ ทำให้ดิฉันได้ประสบการณ์หลายอย่างมากเลยค่ะ ดิฉันไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนด้วยซ้ำ จนดิฉันได้มาฝึกงานในสนามบินนะคะ ดิฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกงานที่นี่ว่า การขึ้นเครื่องบินต้องมาก่อน ยี่สิบ นาที เช็คอินก่อน สี่สิบห้า นาที ประตู gate จะปิดก่อน ยี่สิบ นาทีนะคะ ส่วนการเช็คอินจะเช็คอินได้ก่อน สาม ชั่วโมงก่อนเวลาบินค่ะ